คือเต้เนี่ยเมื่อก่อนเต้เป็นนักบินครับเป็นนักบินสายการบินเนี่ยแหละครับ
ฮะ เออ
จำได้เลยว่าปี 2019 เนี่ยธันวาเนี่ยโควิดมาทุกอย่าง freeze หมดหยุดชะงักไม่มีการเรียกก็เลยกลายเป็นคนว่างงานก็เลยรู้สึกว่าอยากหาอะไรทำอยากเพิ่มคุณค่าให้ตัวเองอยากอะไรดีกว่าอยู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ก็เลยมาคุยกับพวกพี่ๆเขาว่าแบบมาเปิดร้านอาหารไหมเปิดร้านอาหารกันดีกว่าทีนี้ก็เลยมองย้อนกลับไปว่าตอนเด็กๆเนี่ยพวกข้าวผัดพวกสุกี้พวกก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่อะไรพวกเนี้ยครับร้านไหนที่อร่อยเนี่ยมันคือร้านที่เราจำได้ว่าร้านนั้นจะมีกลิ่นกระทะที่หอมมากจำได้ว่าถ้าจะไปกินข้าวผัดอ่ะต้องไปร้านนี้นะมันจะหอมจริงๆกลิ่นกระทะเนี่ยมันมีเส้นบางๆเลยครับระหว่างความหอมของอาหารกับการไหม้ของอาหารนะครับคือถ้าเราข้ามขั้นความหอมไปแล้วมันจะกลายเป็นไหม้แล้วรสชาติจะกลายเป็นขมเป็นอะไรอย่างเงี้ยเลยครับก็เลยกลายเป็นคอนเซปต์ของร้านครัวกลิ่นกระทะขึ้นมาว่าอยากทำร้านอาหารที่มีกลิ่นกระทะเพื่อให้คนอื่นเข้ามากินแล้วก็รู้สึกว่าเป็นอาหารที่อร่อยจำได้ว่าที่ขายดีสุดนี่คือไรเดอร์มายืนล้อมร้านเลยครับแบบว่าผัดกันไม่หยุดเลยครับยืนรอแล้วก็มีหงุดหงิดอารมณ์เสียกันขนาดนั้นเลยครับมายืนรอแบบผมมาก่อนอันนี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเลยครับ
กะเพรา ขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นเลยครับ
โอ้โห มาครบหมดแล้วนะคะจานแรกเลยนี่มะเขือฟรายค่ะดูทรงมันแล้วมันคล้ายๆมะเขือทอดเกลือนะเดี๋ยวมาชิมกันเลยค่ะ คือผิวกรอบๆเลยแล้วเนื้อข้างในนุ่มๆอ่ะมันจะมีความเค็มด้านนอกอ่ะแต่ด้านในมันจะมีความหวานๆเนี่ยเขาให้ซอสมา1ถ้วยนะคะเป็นมะเขือเทศแต่พี่ก้อยรู้สึกว่ากินเปล่าๆก็อร่อยแล้วค่ะอันนี้เขาจะเป็นข้าวผัดนะคะแล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมกับเนื้อสไลด์ไข่ดาวแล้วก็มีหอมแดงด้วยนะคะในหนึ่งคำเรากินให้ครบทุกองค์ประกอบเลยนะคะ เนื้อนุ่ม <laughs> คืออันนี้ได้ทั้งรสชาติแล้วก็ความหอมเลยค่ะคือเนื้อหั่นมากำลังดีไม่บางไม่หนาเกินไปนะคะกินกับไอ้ไข่ดาวเยิ้มๆอย่างเงี้ยแล้วก็ซอสแจ่วที่มันมีความเปรี้ยวๆเผ็ดๆนิดๆอ่ะอร่อยมากต่อมานะคะจะเป็นข้าวกะเพราคลุกท็อปปิ้งมาด้วยปลาทอดคั่วพริกเกลือนะคะนี่แล้วก็ราดไข่ดองเรียบร้อยแล้ว น่ากินมาก คือชิ้นใหญ่เต็มคำเลยอ่ะคือหอมกะเพราถูกใจคนไทยเลยค่ะใครสายจัดจ้านนะต้องชอบแน่ๆเลยจานนี้สุดท้ายแล้วนะคะอันนี้จะเป็นโซเมียนหมูนะคะมาดูกันมาพิสูจน์กันว่าเส้นมันจะยาวได้ใจไหมผัดหมี่เส้นต้องยาวนะคะนี่ดูสีสวยด้วยอ่ะเหลืองๆเลยเดี๋ยวขอชิมรสชาติเขาก่อนนะแต่เท่าที่ดูเนี่ยคือไม่มันไม่แฉะเลยค่ะเท่าที่เห็นนะดูนี่คะ กินเลย คือเป็น character ของร้านเขาเลยอ่ะคือมันมีกลิ่นหอมคั่วกระทะจริงๆค่ะอันเนี้ยตะกี้ยังไม่สุดนะคะอันนี้สุดจริงๆค่ะคือไก่ทอดซอสส้มค่ะนี่เดี๋ยวเราจะไปกินกับโซเมียนนะคะหน้าตาเขาใช้ได้เลยนะดูดิชิ้นใหญ่มากได้มาแล้วหนึ่งคำนะคะผัดหมี่โซเมียนนะกับไก่ทอดซอสส้มค่ะ ใครชอบสีรสนะใช่เลยนะผัดหมี่เค็มๆไปเจอกับซอสเปรี้ยวหวานนะอร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ